ยำข้าวปุ้นหรือว่ายำขนมจีนเด้อพี่น้องจ๋า ใส่น้ำปลาร้าลงไป จักสองทัพพีเนาะจ้ะพี่น้องเห็นบ่น้อ สองทัพพีจ้ะ น้ำปลาจ้ะพี่น้องจ๋า น้ำปลาจักครึ่งทัพพีก่อนเดี๋ยวมันสิเค็มเนาะจ้ะ บักนาวจ้ะพี่น้องจ๋าบักนาว ยายนางใส่ซีกเดียวก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ายายนางบ่มักเปรี้ยวย้านมันเปรี้ยว ชูรสจ้ะพี่น้องจ๋า พริกป่นจ้ะพี่น้องพริกป่นเด้อพริกป่น เอาสองช้อนก่อนพี่น้องจ๋า อ้าวลืมไปพี่น้องเอ้ย น้ำตาลปี๊บพี่น้องจ๋าลืมลืมลืมมันต้องใส่ก่อนนี่เนาะ อืม ดีให้น้ำตาลปี๊บเพิ่นละลายก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ลองชิมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องจ๋า เติมผักนาวอีกจักซีกหนึ่งเนาะจ้ะ ใส่ข้าวปุ้นลงไปพี่น้องจ๋าข้าวปุ้นไอ้ใบเตยเนาะพี่น้องจ๋า นี่โอ้กินเบิดบ่น้อยายนาง นี่จ้ะพอใส่ข้าวปุ้นแล้วก็มันมีเครื่องปรุงอีกบ่ว่าสิเป็นอ่าปลาทูกุ้งแล้วก็ หอยแมงภู่พี่น้องจ๋า แล้วก็มีอ่า หอมแดงพริกหั่น ต้นหอม อ่าหอมเปรย์แล้วก็ผักชีพี่น้องจ๋า อันดับแรกก็เอาปลาทูลงก่อนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าปลาทู ตามด้วยกุ้ง แล้วก็ หอยแมงภู่จ้ะพี่น้องจ๋า หอมแดง ต้นหอม หอมเปรย์ ผักชีแล้วก็ อ่าบักถั่วจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ โอ้มาเป็นตาแซ่บแท้เนาะบัดนี้ เต็มกะละมังเลยพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้มาโคเล่ โอ้ บ่แม่นเฮ็ดน้อยๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่แม่นเฮ็ดน้อยๆพี่น้องจ๋า ปะติโท ปะติโท มันคือหลายคักแท้เนาะบัดนี้ โอ้ กุ้งด้วย ขอเติมบักพริกก่อนเด้อพี่น้องจ๋า <laughs> ย้านบ่เผ็ด โอ้เป็นตาแซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ย พู้น เห็นบ่น้อจ้ะเห็นบ่น้อ เป็นตาแซ่บบักอย่างคัก พู้นพี่น้องจ๋าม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 ากินนำกันพี่น้องจ๋ามามามา